สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ รุ่นนี้แคปเปิดได้ด้วยค่ะทุกท่านพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางสบายคล่องตัวเลยทีเดียว คันนี้นะคะเป็น Mazda BT 50 ค่ะ รถยนต์ปี 2012 นะคะ เกียร์ธรรมดา รถเดิมขับขี่ดีใช้งานได้ปกติ สมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังรอนกระบะสวยๆค่ะ สีสันดูดีนะคะ เล่มชุดโอนมีให้แบบครบค่ะ ราคาคันนี้นะคะ 129,000 บาท พร้อมใช้งานนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ติดต่อโทรคุยรายละเอียดกันโดยตรงค่ะ นัดเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติแค่เปิดได้ กว้างขวางค่ะ ทรงสวยด้วยนะคะ ราคามิตรภาพ 129,000 บาทเท่านั้น สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ